สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าและก็การใช้งานเมนูต่างๆ ในโปรแกรมคำนวณเวลาหรือโปรแกรม ATT 5 นะครับ ซึ่งโปรแกรม ATT 5 นี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้คู่กับเครื่องบันทึกเวลา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสแกนใบหน้าหรือรุ่นสแกนนิ้วนะครับ เมื่อทุกคนซื้อสินค้าไปก็จะได้ลิงก์ในเรื่องของการดาวน์โหลดโปรแกรม ATT 5 มาใช้งาน วันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่า เมื่อเราได้เครื่องไปแล้วการ setup ตัวโปรแกรม ATT 5 เพื่อใช้งานเพื่อดูการเข้าออกคำนวณเป็นรายงานเนี่ยจะต้องมีการตั้งค่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราได้อุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมเลือกเอาเป็นตัวเครื่องรุ่น MB40 เลยนะครับ ผมเอาเครื่องมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการ setup Wi-Fi นะครับ เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากบริเวณที่เราทำการถ่ายคลิปวิดีโอนี้ด้านข้างมีการก่อสร้างนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาอยู่เล็กน้อย แต่คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหากับการสื่อสารระหว่างของคนทำคลิปกับผู้ที่ฟังคลิปตัวนี้อยู่นะครับผมขอเวลา setup ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการ setup เนี่ยมันมีคลิปย่อยอยู่ให้กับคนที่อยากจะใช้งานเอาไปศึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปย่อยที่บริษัททำไว้ก่อนก็ได้ ผมเปิด Wi-Fi แล้วกันนะครับ 16 โอเคครับ ตัวนี้ reply เจอแล้ว ตั้ง IP ให้ตรงกับของเครื่องสแกนที่เราเซตค่าไว้ ซึ่งในคลิปนี้ก็คือ 16 นะครับ 192.168.1.16 เข้ามาที่เมนูแก้ไขเครื่องที่เลือกนะครับ ของเดิมจะเป็น 201 อยู่ ซึ่งเป็นค่า default ของโปรแกรมใส่เป็น 16 แล้วก็ตกลงนะครับ ลองกดเชื่อมต่อ ที่โปรแกรมเนี่ยนะครับ เราเชื่อมต่อตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ถือว่าพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ดึงข้อมูลเข้าออกนะครับ จากตัวเครื่อง เวลาที่เราดึงข้อมูลเข้าออก เราจะเข้ามาที่ดึงบันทึกเวลาที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ รอสักพักก็จะมีการดึงเวลาเข้ามานะครับ คู่มือครับ จริงๆแล้วเราจะมีคู่มือบอกนะครับ ว่าเปิดโปรแกรมมาทำงานอะไรเมนูอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับผมสามารถที่เราจะไปดูทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากคู่มือณตรงนี้ได้นะครับ